ซิสซี่เกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติไทยแท้พร้อมความขี้เล่น
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ถ้าจะพูดถึงความน่ารักขี้เล่นขยี้ใจนะคะ กับเกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติไทยเนี่ย ต้องมี list ในรายชื่อของวงซิสซี่แน่นอนค่ะ คลิปนี้ PRvariety จะพาไปทำความรู้จักกับวงซิสซี่ให้มากขึ้นกันค่ะซิสซี่นะคะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติไทยแท้ๆค่ะ ภายใต้สังกัดของ GMMTV เปิดตัวเมื่อปีพศ 2562 มีสมาชิกในวงทั้งหมด 4 คน โดยเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2562 กับซิงเกิลแรกอย่างชักช้าเอิงเอย โดยเพลงนี้นะคะร้องร่วมกับอิชิคาวะพาวเดนซึ่งเป็นนักแสดงของ GMMTV ผลงานเพลงของวงนี้นะคะก็ run มาตั้งแต่ปี 2562 ได้แก่เพลงชักช้าเอิงเอย เปลี่ยนคะแนนเป็นแฟนได้ไหม ห้ามใจ พิสูจน์ และรับผิดชอบใจฉันด้วย และสำหรับวงนี้ถึงแม้จะเปิดตัวได้ไม่นาน แต่เขาเนี่ยก็คว้ารางวัลชนะเลิศไปกับซิงเกิลที่ฮิตติดหู ในรางวัลซูมดาราอวอร์ดสาขาซิงเกิลฮิตติดซูม กับผลงานเพลง เปลี่ยนคะแนนเป็นแฟนได้ไหม ส่วนโปรไฟล์ของแต่ละบุคคล สมาชิกแต่ละคนเป็นมายังไง เดี๋ยวแอดมินจะทำคลิปแยกไว้ให้ ยังไงแล้วก็ฝากไปติดตามวงนี้กันด้วยนะคะ กับซิซี่เกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติไทยแท้ ภายใต้สังกัด GMMTV ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset